วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
เรื่อง แรงลัพธ์ ในกิจวัตรประจำวันของเราไม่ว่าจะเป็นการหยิบจับสิ่งของ การเดิน หรือการปั่นจักรยาน ล้วนจะต้องมีแรงกระทำต่อวัตถุ แล้วแรงคืออะไร แรงก็คือความพยายามที่จะทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลง เช่น รูปร่าง ตำแหน่ง หรือการหมุน นักเรียนเห็นผู้ชายที่กำลังยกของอยู่ไหมครับ นักเรียนคิดว่าทำไมของถึงถูกยกขึ้นได้ นั่นก็เพราะว่าผู้ชายคนนั้นออกแรงยกของ จึงทำให้สามารถยกของขึ้นได้ แล้วแรงลัพธ์ล่ะครับ คืออะไร แรงลัพธ์คือผลรวมของแรงที่กระทำต่อวัตถุ ทั้งขนาดและทิศทาง ซึ่งเกิดขึ้นได้ 3 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 คือ มีแรงสองแรงขึ้นไป กระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกัน โดยค่าของแรงลัพธ์จะเท่ากับผลรวมของแรงทั้งหมด คนที่ 1 ออกแรง 10 นิวตัน และคนที่ 2 ออกแรง 15 นิวตัน ในทิศทางเดียวกัน ทำให้แรงลัพธ์นี้มีค่าเท่ากับ 25 นิวตัน แรงลัพธ์มีทิศทางเดียวกันกับแรงที่มากระทำต่อวัตถุ ดังนั้นวัตถุเคลื่อนไปทางขวา รูปแบบที่ 2 คือ มีแรงสองแรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงกันข้ามที่มีขนาดไม่เท่ากัน โดยค่าของแรงลัพธ์จะได้จากการหักล้างกันของแรงทั้งสอง คนที่ 1 ออกแรง 30 นิวตัน คนที่ 2 ออกแรง 20 นิวตัน ในทิศตรงกันข้าม ทำให้แรงลัพธ์นี้มีค่าเท่ากับ 10 นิวตัน แรงลัพธ์มีทิศทางเดียวกันกับทิศทางที่แรงมากกว่ากระทำต่อวัตถุ ดังนั้น วัตถุเคลื่อนไปทางขวา แต่ถ้ามีแรงสองแรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงกันข้ามที่มีขนาดเท่ากัน โดยค่าของแรงลัพธ์จะได้จากการหักล้างกันของแรงทั้งสองทั้งหมด แรงลัพธ์มีค่าเป็นศูนย์ทำให้วัตถุหยุดนิ่งไม่เคลื่อนที่
วิทย์จี๊ดจี๊ด
วันนี้จะชวนนักเรียนทุกคนมาร่วมกันทำกิจกรรมวิทย์จี๊ดจี๊ดถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย กิจกรรมวิทย์จี๊ดจี๊ดให้นักเรียนสังเกตภาพที่กำหนดแล้วระบุขนาดและทิศทางของแรงลัพธ์ให้ถูกต้อง กำหนดให้แรง 1 มีค่าเท่ากับ 35 นิวตัน และแรง 2 มีค่าเท่ากับ 20 นิวตัน เฉลย แรงลัพธ์มีขนาดเท่ากับ 35 นิวตัน บวกกับ 20 นิวตัน มีค่าเท่ากับ 55 นิวตัน และทิศทางของแรงลัพธ์ ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปทางซ้าย กำหนดให้แรง 1 มีค่าเท่ากับ 55 นิวตัน และแรง 2 มีค่าเท่ากับ 30 นิวตัน เฉลย แรงลัพธ์มีขนาดเท่ากับ 55 นิวตัน ลบ 30 นิวตัน มีค่าเท่ากับ 25 นิวตัน และทิศทางของแรงลัพธ์ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวา กำหนดให้แรง 1 มีค่าเท่ากับ 40 นิวตัน และแรง 2 มีค่าเท่ากับ 40 นิวตัน เฉลย แรงลัพธ์มีขนาดเท่ากับ 40 นิวตัน ลบ 40 นิวตัน มีค่าเท่ากับ 0 นิวตัน แรงลัพธ์เป็น 0 วัตถุจะหยุดนิ่ง ไม่เคลื่อนที่ การหาแรงลัพธ์ สังเกตง่ายๆดังนี้ แรงย่อยในทิศทางเดียวกันให้นำมาบวกกัน แรงย่อยในทิศตรงกันข้ามให้นำมาลบกัน ทิศทางของแรงลัพธ์ยึดตามทิศที่มีแรงมากกว่า